มาวัดมาว่ามากราบมาไหว้ ระลึก ถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ซึ่งพระองค์ได้ประทานคำสั่งสอนไว้ ให้แก่บรรดาพวกเฮา ที่เรียกว่าเป็นมรดกตกทอดมาหลายรุ่นหลายยุคมาแล้ว แต่ว่าคำสั่งสอนแล้วนี่ เป็นคำสอนที่เต็มไปด้วยสัจธรรม ซึ่งพระพุทธองค์เพิ่นได้ประพฤติปฏิบัติและได้รู้ได้เห็นมาแล้ว ว่าสิ่งใดเป็นโทษสิ่งใด เป็นคุณ อันใดควรละอันใดควรบำเพ็ญให้เกิดให้มีขึ้น เพราะของทั้งสองอย่างเนี่ย ถ้าหากผู้บ่สนใจก็ได้ปล่อยไปในด้านฝ่ายต่ำ ที่เรียกว่าสิ่งที่เป็นโทษเป็นบาปเป็นกรรมโดยรู้เท่าบ่ถึงการ ด้วยพระมหากรุณาเมตตาในหลวงของพระพุทธองค์ เพิ่นยังอุตส่าห์พยายามค้นพบเห็นมาแล้วก็เลยมีเมตตาสงสาร แนะแนวมาจนตลอดจนถึงปัจจุบัน เพราะพระพุทธองค์พระนิพพระมหากรุณาเมตตาในหลวง โดยบ่ได้เป็นพี่เป็นน้องญาติวงศ์วานของเฮา แต่แล้วด้วยอำนาจ น้ำพระทัยของพระองค์เพิ่นครอบไปหมดทั้งหมื่นจักรวาล ต้องการอยากให้มนุษย์และสัตว์บรรดาที่มีจิตวิญญาณ มีความสุขความเจริญในชีวิตของตน สามารถที่จะนำฐานะของจิตให้สูงขึ้นไปตามลำดับชั้น เหมือนอย่างพระพุทธองค์เพิ่นได้นำมาแล้วได้ประพฤติปฏิบัติมาก่อนแล้วหลายนับบ่ได้ ไม่ว่าแต่พระพุทธองค์ของเฮาตลอดจนถึงพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆจึงล่วงไปแล้วหลายนับ หลายก็เม็ดหินเม็ดทรายในที่มหาสมุทรเพิ่นว่า แต่มีเพิ่นก็มาแนะนำแบบเดียวกันหมด แต่ว่าโลกก็ยังหลายเท่าหลายโยงสัน เกิดขึ้นมาไปนำเรื่อยไปอยู่ตลอดเวลา ถ้าบ่มีธรรมะเป็นหลักจิตหลักใจหรือเป็นเครื่องอยู่ของใจก็ปล่อยไปตามยถากรรม ก็เดือดร้อนวุ่นวายกันอยู่อย่างที่เราเห็นกันอยู่นั่นแหละ เพราะธรรมะมันเป็นครูชีวิตจิตใจของใจทุกอย่างทุกพวกทุกหมู่ทุกเหล่า บรรดาที่มีร่างกายหรือว่ามีร่างกาย ถึงมีจิตวิญญาณแล้วก็ต้องการธรรมะเป็นเครื่อง คุ้มครองดูแล ส่งเสริมเป็นยาบำรุงหัวใจก็ว่าได้ ฉะนั้นทุกคนที่เกิดขึ้นมาในโลก ก็เนื่องมาจากอำนาจคุณงามความดีซึ่งเขาได้กระทำมาตั้งแต่ปุเรกชาติชาติเก่าหนหลัง ก็เรียกว่าปุเพกตปุญญาตาบุญเก่า ถ้าบ่สั่นก็ได้ว่าบ่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ บรรดาที่เกิดเป็นสิงสารสัตว์นานับประการทั่วโลกทั่วแผ่นดินอย่างเขาที่เห็นกัน พวกเรานั่นเขาก็ต้องการจะเกิดมาเป็นมนุษย์นี่แหละ เพราะมนุษย์นี่ตกอยู่ในท่ามกลาง โลกต่างๆสามารถที่จะประพฤติปฏิบัติสร้างคุณงามความดีให้แยกแยะไปตามโลกต่างๆได้หมด ทั้งโลกฝ่ายต่ำและโลกป่าพ่อปานกลางโลกขั้นสูงสุดก็มี อันนี้จิตวิญญาณสามารถที่จะไปได้หมดทุกโลกขึ้นอยู่กับเหตุคือการกระทำของเรา ฉะนั้นถ้าผู้ใดต้องการอยากให้ตัวเองมีความสุขมีความเจริญตามแบบของพระพุทธองค์เพิ่นสั่งสอนไว้แล้ว ก็น้อมเอาธรรมะต่างๆของพระองค์เสด็จประทานไว้ หรือมอบไว้เป็น ให้แก่พวกเขาเนี่ยนำไปประพฤติปฏิบัติฝึกหัดเอาแต่ว่าธรรมะเหล่านั้นมันเกิดขึ้นโดยเหตุคือการกระทำ การกระทำทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตใจนี่แหละ ส่วนที่เป็น ธรรมฝ่ายต่ำก็เกิดจากกายจากวาจาจากใจนี่คือกัน มันเข้าได้คือกันหมดในอายตนะทั้งหกตาหูจมูกลิ้นกาย ใจทั้งภายนอกและภายในเขาทับถมในด้านฝ่ายต่ำ ฝ่ายดีก็อยู่ในอันเดียวกันเนี่ยแล้วตั้งแต่ผู้มีปัญญาที่แยกแยะออกจากกัน ถ้าเอาฝ่ายบ่ดีเข้ามามันก็เป็น ให้ผลในด้านบ่ดีถ้าฝ่ายดีก็ให้ผลในด้านดีอันนี้หลักใหญ่ๆเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นแต่ละคนก็ บ่ชอบอยู่แล้วในสิ่งที่บ่ดีถึงแม้ว่าที่มีเหตุภัยเกิดขึ้นในระยะนี้เขาก็บ่พอใจ ต้องการอยากให้มีความสุขความเจริญในชีวิตของเขาทุกระยะ อันใดก็บ่อยากทุกข์บ่อยากยากมีแต่อยากมีความสุขหมด วิ่งเต้นอยู่ทั้งวันทั้งคืน ก็เนาะเนื่องจากว่าสิมาแก้ทุกข์จะให้มันเป็นสุขทั้งนั้นล่ะ แต่แล้วมันก็เป็นไปเรื่อยๆตามฐานะ ฉะนั้นเขาก็จำเป็นที่จะต้องประพฤติปฏิบัติธรรมะให้หลายขึ้น สิ่งใดที่เป็นควรให้งดให้เว้นให้ลดให้ละก็พยายามลดละไป สิ่งใดที่ควรที่บำเพ็ญให้เกิดให้มีขึ้นก็เล็งเข้าในการประพฤติปฏิบัติในระยะที่มีร่างกายชีวิตจิตใจอยู่ ถ้าหากจิตใจออกจากร่างไปแล้วมันทำหยังไม่ได้หรอกไม่ได้เสวยผลเลยทีเดียว ผู้ใดสร้างกรรมบ่ดีมันก็ไปเสวยกรรมบ่ดีผู้ใดสร้างกรรมดีก็ไปสร้าง กรรมดีมันเป็นสันไม่ผู้ใด แบ่งให้เสียไปซื้อไปขายพื้นเขาก็ไม่ผู้เอาต่างคนก็เป็นของเฉพาะตนเพิ่นเรียกว่าอัตตาหิอัตตโนรโถตนต้องพึ่งตน เมื่อมันจะแยกออกไปให้ผู้อื่นได้ ฉะนั้นเบื้องต้นพระเจ้าสอนไว้ในหลักของศีลห้า ย่างไม่ได้หลายก็ได้แค่ศีลห้านี่ก็ยังดีคนเท่าเกิดขึ้นมาในโลก ข้าวหนึ่งข้างหนึ่งเป็นมนุษยธรรมเป็นธรรมะของมนุษย์ ถ้าหากบริสุทธิ์ได้หมดทั้งห้าข้อได้ยิ่งดี แต่โดยมากบางคนก็บอกว่าอันหาอย่างไรศีล ห้าก็ไม่ได้รับจากพระแล้วมันไม่ได้รสอย่างนี้ ความจริงมันต้องขึ้นอยู่กับการปฏิบัติการงดเว้น เวลามันนี่งดเว้นจากสิ่งที่พระธรรมไว้แล้วก็ประพฤติปฏิบัติความดีให้มันเกิดขึ้น บ่แม่นว่ารับศีลจากพระเราได้แล้วศีล ที่ตัวได้แล้วก็ว่าไม่ได้แล้วบ่ต้องหารับยาก แต่แล้วพอรับไปแล้วก็ไปเห็นแล้วบ่ดีคือเก่าขนาดไปทำลายความรด ก็เลยไม่ได้ประโยชน์อย่างนี้ พอมันธรรมะมันเกิดจากเหตุว่ามันมาสิ่งที่ควบแล้วได้ควบแล้วก็สิได้รถบ่แม่นจังซั่น มันต้องขึ้นอยู่กับการประพฤติปฏิบัติฝึกหัดให้เกิดให้มีขึ้นในตัวนี้จริงจัง ของบ่ดีบ่ต้องไปแตะต้อง แต่คล้ายกับว่ายาพิษเขาก็ว่าจะไปใกล้หรือว่าจะกินหรือว่าจะขี้มเบิ่งซ้ำถ้าเป็นพืชเป็นไฟมันห่อนก็ว่าอยากเข้าไปใกล้ อันนี้คือการส่วนที่เป็นบาปเป็นกรรมเพิ่นจึงจัดว่าเป็นเวรทั้งหาม ปัญจเวรนั่น ถ้าผู้ใดงดเว้นได้แล้วอันนั้นเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์แบบ ถ้าหากขาดตกบกพร่องอยู่ตัวใดตัวหนึ่งก็เรียกว่า ยังบ่ทันสมบูรณ์เต็มที่ยังขาดตกบกพร่องอยู่เรื่อยไป ฉะนั้นคนที่เกิดขึ้นมาเห็นกันอยู่ในโลกทุกเมื่อนี้ก็เนื่องจากศีลห้าว่าบริสุทธิ์ เป็นคนหูหนวกแขนขาดขาขาดขีตูดคุดทั้งหน้านับประการตลอดตรง ไปร่างกายผสมประกอบทุกอย่างโรคไข้ไข้เจ็บกระหลาย ก็เนื่องจากรักษาศีลห้าบ่ครบท่านบริบูรณ์ วิบากผลก็เลยส่งมาในทางบ่ดี ฉะนั้นผู้ใดก็ต้องการความดีอยู่แล้วพ่อแม่ก็ต้องการอยากให้ดีแต่ว่าเกิดขึ้นมาเป็นพร้อมเราก็มีบางคน เศษของกรรมตัวนั้นล่ะเขาที่เชื่อว่ากรรมมันเป็นของ ให้ผลที่จริงจัง อันนี้พระพุทธองค์เพิ่นเห็นแล้วเลยเพิ่นจึงได้สั่งไว้ ว่าแม่นผู้อื่นเล่าแม่นพระพุทธเจ้าที่เพิ่นเล่ามาตั้งแต่ หลายพันปีมาแล้ว ว่าบาปว่ากรรมนี่ถ้าทำบ่ดีทำบุญเป็นบุญก็ได้ได้น้อยได้หลายก็ขึ้นอยู่กับเหตุ ตลอดจนถึง มีสักขีพยานพวกเทวดาอินทร์พรหมมีอย่างต่างๆของโมนี่ก็เฮาว่าเห็นก็จังสิเชื่อว่าเชื่อ โลกสมัยใหม่นี่คนบ่เคยเชื่อกันหรอกว่าเทวดาว่าอินทร์ว่าพรหมว่ายักษ์ว่ามารว่าเปรตว่าผีจักมีบ่มีบ่เชื่อกันแหละ เรียนตั้งแต่หลักทางนอก แต่ผู้เพิ่นเห็นเพิ่นยังว่าไว้อยู่ในพระไตรปิฎกก็มี คันบ่มีเพิ่นสิว่าไว้เฮ็ดหยัง ของเพิ่นฮู้เพิ่นเห็นในพวกเรา แล้วเฮาบ่เห็นสิว่าบ่มีโลดก็บ่แม่นนอกเหนือไปจากสายตาเฮาเนี่ยยังมีของลึกลับอีกหลายต่อหลาย ซึ่งเฮาบ่เห็นแต่ได้ยินชื่ออยู่ของบ่เห็น ยกตัวอย่างอย่างธรรมะของพระพุทธองค์ ว่าศีลว่าสมาธิว่าปัญญาว่าฌานว่าญาณว่าวิมุตติ มรรคผลนิพพานมีหมด มุนีซื่อมันนี่แต่ว่าเฮาบ่เห็น แต่ว่าเห็นจังไรมันสิได้จังสิเกิดสิมีขึ้นในตัวของเฮา เพิ่นก็ว่าก็อยู่กับเหตุคือการกระทำเท่านั้นแหละ เดี๋ยวนี้เฮาก็พยายามกระทำ แต่ขั้นแรกก็มีการกราบการไหว้มีความเคารพนับถือมีความเชื่อมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ยึดถือว่าเป็น สรณะที่พึ่งพิงอาศัยในด้านทางจิตใจตัวเอง นี่อะไรก็มาทำบุญสุนทานนี่ก็กราบไหว้อันของโมนี่มันเป็นสายทางที่จะเดินไปสู่มรรคผลนิพพานคือกัน แต่มันเป็นเส้นทางขั้นต้น มาเดินต่อไปมันก็จะไปหอดคือเก่าหันแหละถ้าหากเขาเฮ็ดกันจริงจัง ของพระพุทธองค์สอนไม่แหละเทวดาอินทร์พรหมก็มีอยู่คือเก่าหันแหละเพิ่นที่เห็นก็เพิ่นจังบ่อ่อยฟัง แต่ว่าเฮาบ่เห็นนี่ ฉะนั้นเฮากับพระพุทธเจ้านี่ก็ต่างกันหลายกับผู้เพิ่นเห็นหลักเห็นธรรม แล้วเฮาสิบ่อยากประพฤติปฏิบัติให้เกิดให้มีขึ้นสิเฮ็ดจังไดอยู่ แต่หาสร้างแต่แนวอื่นมาปกปิดกำบังให้มืดมนอนตการเนี่ยเรียกว่าเห็นหน้าเห็นหลังปัญญาก็ไปบ่รอด เรื่องอำนาจไฟธรรมเนี่ยมันหลายเรื่องของโลกเนี่ยโลกานี่ก็ว่าเรื่องของมืดแหละ คนเฮาได้สร้างบาปสร้างการสร้างกรรมฆ่ากันทำลายกันนิชาอาฆาตมุ่นไหวกันอยู่ มีสนงทนายสารมีตำรวจทหารเจ้าหน้าที่สารก็ป้องกันบ่ไหวเนี่ยอยู่ในโรงในศาลจักเท่าไรเท่าไรแหละ ปล่อยไปก็จะได้ปีละหลายหมื่นอยู่แต่ละก็เข้าไปอีกก็หลายคือเขา ทั้งสิทั้งพุทธศาสนาก็มีแต่แล้วหากว่านับถือพุทธศาสนาได้แต่คนเมืองไทย ลงสมโนขั้วก็นับถือศาสนาอย่างพุทธล้นแหละ แต่แล้วหากบ่ได้ทำตามประเพณีของพุทธหรือหลักการวิธีการที่เพิ่นสอนไว้ ฉะนั้นพวกเล็กน้อยเล็กน้อยรุ่นนุ่มสมัยนี้แห่งไปกันใหญ่ ถ้าหากว่ายึดธรรมะเป็นหลัก เมากันก็ยากพ่อแม่สอนก็บ่ได้ไผสอนก็บ่ได้นักเขาครูบาอาจารย์สอนก็บ่ฟัง โรงเรียนนั่นโรงเรียนเนี่ย จนที่เดินขบวนไรครูบาอาจารย์สิขาจิมเองลอยอันพันอย่าง ไอ้เรื่องบ่จักคุณบ่จักบุญบ่จักผู้ใดมีคุณมีโลกไว้แหละ ก็จิตใจมันก็เลยกลายเป็นจิตใจ มันจิตใจคนมันเป็นยักษ์เป็นม่านไปแหละเป็นเปรตเป็นผีไปแหละ หรือจะเป็นเสือเป็นสางไปก็บ่ยัก เป็นรูปร่างแต่คนอย่างเดียว นอกนั้นก็เลยเป็นอย่างอื่นเลยบ่จักอันใดเป็นอันใด ถ้าบ่มาศึกษาในด้านธรรมะให้รู้เรื่องแล้วก็จะปล่อยไปตาม เรื่องก็ยงเหยิงกันทั่วไปนะ ไอ้สิ่งเหล่านี้เป็นของที่คนคิดเขาเห็นกันอยู่ทุกผู้ทุกคนนั่นแหละหูก็ได้ยินตาก็เห็น ถ้าหากประพฤติปฏิบัติศีลธรรมกันดีแล้วโอ้ยเจ้าของวัดสบาย วัดทางตำรวจทหารเลยเนี่ย ไม่มีผู้ใดไปเหตุผิดรักษาในขอศีลหาคอเท่านั้นไม่ได้หลายสิกขบถาน ผู้ใดสิไปรักศกสักคอ กันผู้ใดจะไปอิจฉาอาฆาตกันผู้ใดสิไปฆ่าไปทำลายกัน ผู้ใดสิไป ประพฤติผิดข้องประเพณีซึ่งคนจัดไปแล้ว พูดกับซื่อสัตย์สุจริตเรา ยาปาปิ้งอะไรก็บ่ได้เกี่ยวแล้วซึ่งเมื่อมันทั้งรีเฮ็ดได้ บ่แม่นมีแต่เหล่าอย่างเดียวทั้งฟินทั้งเฮโรอีน ทั้งกันซ่ากันเซ่ออะไรหม้อฟินหม้อเพื่อนนักเขาว่ามีแสดรวมหอดขาวหอดที่เนื้อที่หน้าหน้านับประกัน มันเสียหาเหตุแต่ลิหาเหตุในทางที่บ่ดีในทางที่ทำลายเจ้าของ ไปห้ามก็บ่ฟังเจ้า อันมื้อนี้ก็จะว่ามันของดีเด้ว่าเจ้าของเหตุใด แต่แล้วเมื่อผลมันสิสะท้อนกลับแล้วมันสิ แต่สิเป็นรูปไหนล่ะสิห้องหรือสิไห้หรือสิเฮ็ดแนวไหนก็บ่อยากไผสิไปแก้ซอย แต่มันตัวของเฮาเองนั่นแหละเป็นผู้เหตุเป็นผู้ทำแล้วก็ผลก็เป็นตัวเฮาเป็นผู้เสียรับ ไอ้ของมื้อนี้บ่ได้คิดแต่ปล่อยไปตามเรื่อง แต่พระพุทธเจ้าเพิ่นสั่งสอนไปแล้วตั้งแต่เฮาบ่ทันเกิดหรือเกิดเสียชาติใดก็บ่จัก หลักการนี้มันเป็นของจริงนี่บ่มีสิเปลี่ยนแปลงไปตาม เหตุการณ์บ้านเมืองมันบ่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลาเพิ่นประกาศ และปฏิเสธไปแล้วว่าอากาลิโกบ่ได้ขึ้นกับกาลเวลาคงดิ่งอยู่ตลอด มันเป็นของจริง บ่เปลี่ยนแปลงคือกฎหมายบ้านเมืองเด้อ ธรรมะของพระพุทธองค์ว่าคมไหนแล้วเป็นคำนั้นเป็นอยู่จักกับจักกันก็เป็นอยู่แบบนั้น บ่มีสิเปลี่ยนแปลงไปเลยสิมีการกระเทศเรียมลบหลีกแบบไหนก็ตามไปบ่รอด เพราะเพิ่นเว้าลงถึงความเป็นจริง ธรรมะของพระพุทธองค์ถ้าหากเข้ามาประพฤติปฏิบัติฝึกหัดเชื่อมั่นในธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ได้ละดี แต่ว่าเฮาเชื่อบ่ทันเต็มทีละที่แรกเมื่อประพฤติปฏิบัติเห็นไปนำจังค่อยสิเชื่อไปนำนี่ แต่เป็นแต่เพียงรู้ซื่อๆก็บ่เชื่อประพฤติปฏิบัติให้มันเกิดขึ้นให้จิตใจเฮาได้รู้ได้เห็นไปนำได้ดูดดื่มรสชาติของธรรมะได้สัมผัสกับธรรมะจริงจัง จิตใจมันมีปฏิกิริยาแบบไรเฮาสิรู้จักเรื่อง โอ้มันเป็นของดีดีตัวนี้มัน แล้วค่อยสิเว้าได้ ฉะนั้นเพิ่นจะว่าอยากให้ปฏิบัติเอา เดี๋ยวว่าคือบำรุงเหตุให้มันเกิดขึ้นเหตุหน่อยผลหน่อยเหตุปานกลางผลปานกลางเหตุพิเศษผลพิเศษ อันมื้อนี้ก็เว้ากันอยู่บ่เท่าจะเคือ เรามองคันว่ามันคนเฮาน่ะเฮ็ดบ่ได้ดอกก็เพิ่นปฏิบัติธรรมะ พวกสิงสารสัตว์เขาก็มีโอกาส ว่ามีโอกาสมีแต่หาแต่อยู่แต่กินน่ะพวกงูพวกสัตว์พวกห้องขี้ๆแก๊กๆก็ต้องตัวน้อยๆใหญ่ๆแต่ว่าฟังธรรมะก็บ่จักภาษาจักประพฤติปฏิบัติแบบใดบ่จักเรื่องพ่อสิได้ก็แม่นคนเฮานี่ล่ะ แต่แห่งรีไปในทางบ่ดีซะละ ฉะนั้นเพิ่นจังว่าอยากให้เฮ็ดดีเฮ็ดดี ก็เป็นการถ้าผู้ใดเฮ็ดดีแล้วก็เป็นการเมตตาตัวเองสงสารตัวเองแหละ ต้องการตัวเองอยากให้มีความสุขความเจริญไม่อยากให้มีกรรมมีเวรมีภัย การตัวเองดีแล้วก็บิดามารดาวงศาคณาญาติก็ดีไปนำนักเข้ากับพระพุทธศาสนาก็ดีไปนำแต่หากเขาทำลายก็ทำลายเสียไปหมด ไปสุดสาย แล้วเขาจะเอาความดีมาเห็นอย่างเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์เกิดเพื่อมาประโยชน์เอง อันนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ที่เขาจะต้องพิจารณาบางที่หนึ่ง เกิดมาเหตุอย่างเพื่ออย่าง เราว่ามันเขาจะมาอยู่คำฟ้าคำแผ่นดินแบบฮอด แค่ไหนถึงระยะก็จะไปกันหลักการของคนสอนไปแล้ว นี่ความเกิดแล้วก็แปรปรวนได้ทำกลางคนสุดท้ายก็แตกดับนั่นเขาจะเห็นกันอยู่หั่นแหละ ถ้ามีบ้านมีเฮือนก็ต้องมีแหละ มันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อย ของมื้อนี้เป็นมาจากกับจากกันมาแล้วเขาก็เห็นกันอย่างนั้นเอาไปจูดไปขี้ไปเผากันเรื่อยอย่างนั้น แล้วว่าสิเขาจะอยู่ไปหอดคำฟ้าไปหอดใจ ดังนั้นการประพฤติปฏิบัติธรรมะเนี่ยควรที่สนใจหลายสำหรับบรรดาพวกเขา เอามาเหตุวัดเหตุว่าไว้เสียสละคนละนิดละน้อยเป็นสถานที่ประพฤติปฏิบัติศีลธรรมกับมาประพฤติปฏิบัติเรา ถ้าเขามาเหตุมาทำเอาก็จะใครจะมาเหตุให้ล่ะ ในระยะที่เขามีเวลาพอสิเหตุใดทำได้ ถ้าร่างกายไปมาบ่ได้หรือเฒ่าแก่ชราการลงไปหรือตายไปแล้วก็หาโอกาสเหตุได้ยากนี่ ก็มีเวลาเหตุใดในระยะนี้แหละ ถ้าหากผู้ใดมีกำลังกล้ามีศรัทธากล้าที่จะประพฤติปฏิบัติให้ธรรมะทั้งหลายมาเกิดขึ้นในตัวของเขาก็มีสิทธิ์เต็มที่ ทำได้ในระยะที่ร่างกายเขาร่างกายสมบูรณ์บริบูรณ์ตาหูจมูกลิ้นกายใจยังมีอยู่ ที่ทำให้เกิดเป็นศีล รักษางดเว้นในวิ่งจริงจังก็ได้ที่เอา7 วัน 8 วันหรือเดือนหนึ่งเองก็แล้วแต่เขาจะกำหนดเอา หรือเอาเป็นปีหรือเอาเป็นพรรษาก็ได้หมดแล้วแต่ศรัทธาของแต่ละคน ถ้าต้องการอย่างไร จิตใจสงบเป็นสมาธิเขาก็เห็นได้เพราะว่าจิตใจก็อยู่ในเฮานี่ แต่ว่าคน ของมันเป็นระดับคนเฮาก็คือกันมันก็สิดับคือกันตัวถึงระยะมาก มันของมันมันตกอยู่ในหลักของอนิจจังเลยบ่เที่ยง จะต้องแปรปรวนกันไปอยู่เรื่อยไป แต่ว่าความสำคัญของคนเฮาว่าเป็นของเที่ยงของมันแล้ว ก็ยึดถือกันซะจนเต็มที่แล้วจนมอบกายถวายชีวิตให้เขา อย่างปัจจุบันใจเงินทองต่างๆถ้าหากเสียหายไปบางที่เจ้าของก็เป็นบ้าพร้อมแล้วเที่ยกับขาเจ้าของตายก็มีแต่ละคน นั่นเรียกว่ามอบกายถวายชีวิตยิ่งกว่าชีวิตเจ้าของแล้ว ของมันเป็นปัจจัยเครื่องอาศัยอยู่ชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นมันเป็นของที่เอานำไปโลกใส่ในโลกข้างหน้าได้ แต่ที่พ่อทำเป็นประโยชน์ส่วนใดก็ทำไปตามระยะของเฮา ตอนนี้ทำมาต่างๆมันเป็นของ ทำได้อย่างที่เฮากล่าวแล้ว พระพุทธองค์มันก็กล่าวไว้อย่างนั้นเรามีผู้ประพฤติปฏิบัติได้เพียงใดแค่ใดต้องอ่านให้หูยักเรื่องเลยเนี่ยต้องประเมินผลไปนำ โดยมากว่าได้คิดได้ทำเพราะเป็นพิธีเพราะเห็นว่าเป็นของดีของดีอย่างหรอก แต่ขันแนวอยู่แนวกินนั่นเอากันนี้จริงจังนี่นั่น แนวไปดูแนวอื่นแนวเพิดแนวเพิดเลยเข่งละมหรสพของงานต่างๆ ไกลไปไหนก็ไปฝนตกแดดออกก็ได้เกี่ยวหรอก ไปหาทำบาปทำกรรมไปหาขาสัตว์ชีวิต ฝนตกไปไหนก็ไป แต่ว่าบัดสิมาประพฤติปฏิบัติศีลธรรมน่ะให้นั่งอยู่ว่าได้พอเข้าหลังหงายหลังหมด มันไปทำนั่นตัวคนเฮา เราเห็นเราเป็นของบ่ดี แต่แล้วเฮาเป็นคนทั้งคนเนี่ยก็เกิดมาโดยอำนาจศีลธรรมทั้งนั้นนี่ เราบ่ได้คิดบ่ได้ทวนหลัง ว่าความเป็นมามันเป็นจังได ถ้าบ่ประพฤติปฏิบัติพอสิมาเป็นคนก็ไปเป็นแล้วอื่นแล้วล่ะคนเฮา ของสัตว์เขาก็บ่อึดบ่อยากมันจะเกิดในอบายโลก แต่ผู้ที่มาเป็นคนโดยสมบูรณ์แบบมีตาหูจมูกลิ้นกายใจครบครันบริบูรณ์อาการ32เนี่ยโหเป็นผู้ที่มี คุณงามความดีมาหลายเติบเลยจังได้สมบูรณ์แบบเหมือนกัน เราเฮาบ่ได้อ่านมึงหรอกพอบ่เห็นความเป็นมาของตัวเอง ก็เมื่อเฮาประพฤติปฏิบัติจนจิตใจเกิดความสงบเป็นจังซี่ ก็ค่อยสิฮู้จักเรื่อง โอ้กูเป็นมาตั้งทุลักทุเลหลายครั้งหลายหนลมลุกคลุกคลานมากก็สิเป็นคนโดยสมบูรณ์ อยากมาเกิดจักอะไร โทษ ศาสตร์อะไรภพหรืออะไรกับอะไรกัน ผ่านมาจากข้างเงินจากอะไรอะไรมาจาก จนลืมจนว่าลืมความเมาเจ้าของเลย ถ้าเห็นอย่างนั้นจะเกิดความสลดสังเวชแน่ดอก ถ้าว่าเห็นได้ยินแต่ข่าวได้ยินแต่สื่อ ได้ยินแต่คนเว้าโอ้ยมันบ่เชื่อคักดอกใจยังบ่ยอม เพราะว่าจิตใจมันร่วมกำลังบ่ได้ก็เลยเบิ่งบ่เห็นชัด ก็เลยมืดมนนทการอยู่ซั่น ฉะนั้นทุกคนก็ให้พินิจพิจารณาเบิ่ง <coughs> ถ้าคนเฮ็ดบ่ได้บ่มีดอกบ่เฮ็ดบ่สร้างนี่มนุษย์โลกของเฮา เห็นว่าพระพุทธเจ้าผู้ที่มาตรัสเป็นพระพุทธเจ้าก็ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์ก่อนนี่ ที่มาเป็นพระอรหันต์ก็มาเกิดเป็นมนุษย์ก่อนนี่บ่ได้ตรัสรู้อยู่เทิงสันนั้นสันนี้บ่ได้มีตำนานเว้าดอก มาเกิดในมนุษย์โลกนี่หมดนี่แหละ พวกที่ไปเป็นเปรตเป็นผีไปตกนรกก็วิถีก็มาเกิดเป็นมนุษย์มาสร้างเอาอยู่นี่แหละ มันสร้างมันเฮ็ดนี่เป็นโรงงานใหญ่โตที่สำหรับผิด จิตวิญญาณเนี่ยเป็นไป ในด้านต่างๆ ไปหลายสายเป็นเปรตเป็นผีเป็นยักษ์เป็นม่านเป็นสัตว์นรกอสุรกายยังก็มาสร้างเอาอยู่นี่แหละ จะไปเป็นเทวดาอินพรหมไปเป็นพรหมโลก อารูปพรหมเทโสดาสกิทาคานาคาอรหันตลอดถึงพระนิพพาน ก็มาสร้างเอาอยู่นี่หมดหมดนี่เป็นบ่อนสร้างนี่โรงงานผิดคนตัวนี้ ผิดสัตว์นี่เป็นคนผิดคนนี่เป็นเทวดา ผิดเทวดาเป็นดินเป็นพรหมเป็นพระเดชเจ้าอยู่ในมนุษย์โลกทั้งนั้น อยู่บนเดือนมามีมันไปนั่งกินบุญเข้าเจ้าของซื่อหรอก ไปรับผลซื่อ ถ้าหากว่าอยู่ในมนุษย์โลกว่าสร้างเอาทำเอาแล้วโอ้ย สิไปหาอยู่ไส มีประเภทหนึ่งตั้งแต่พวกอนาคามีตอนนั้นเพิ่นว่าลงมาเพิ่น บำเพ็ญต่อกันไปอยู่สั่นได้ไปพระนิพพานไปเลย ท่านนอกนั้นต่างลงมานี่หมดพระพุทธองค์เป็นพระโพธิสัตว์อยู่ไสก็ต้องลงมานี่หมด นี่เป็นบ่อนเฮ็ดบ่อนสร้างบ่อนทำ ที่ให้เป็นไปรูปใดวิธีใดแล้วตั้งแต่เฮาต้องการ ไม่มีผู้ใดบังคับบัญชาไม่มีผู้ใดมาเอาไปใส่ทำดีก็อยู่กับได้ดีทำบ่ดีก็ได้อยู่บ่ดีไม่มีผู้ใดเอาไปใส่ได้ เป็นของเฉพาะตนโยสันเป็นจังว่าปัจจตัง ไม่มีผู้ว่าของผู้อื่นของเฮา ฉะนั้นก็ผู้ใดต้องการที่มีศรัทธาเต็มที่ว่าสัน ว่าต้องการอยากยกระดับฐานะ ความเป็นอยู่ของเฮาในด้านทางธรรมเฮาก็ยกได้ ฝึกคิดใจอยากให้มันสูงขึ้น ขันสมาธินี่ก็ไปเลยไปแค่พรหมโลกได้อยู่นี่ ขันฌานมันก็ไปแล้วไปอารูปภพพุ่นแหละ ไปฮอดพรหมโลก แล้วก็ขันสวรรค์ขัน มื้อนี้มันทำบุญทุนท่านแน่นิดน้อยก็พอไปได้ดอกอันมื้อนี้ แล้วกันพวกนรก พวกเปรตแล้วอย่างต่างๆในการสร้างว่าดีกันมันไปโลกอบายโลกนรกเปรตอสุรกายกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน เพราะสัตว์มันหลายนะสัตว์น้ำก็มีสัตว์บกก็มีสัตว์ตัวใหญ่หน่อยใหญ่ๆมีขาบ่มีขา หน้านับประการแดนแผ่นดินอยู่ด้วยมาเป็นอาหารของมนุษย์ โดยมากมันจะหันลงไปทางต่ำนี่หลายอันคนห้องแต่บ่อยากเป็นแล้วมันทางไปถ้าหากสร้างเหตุไปแล้ว ให้เฮาเข้าใจอย่างนั้น คือเฮาบ่อยากเผ็ดแต่เฮาไปกินบักพริกมันก็เผ็ดโลดบ่อยากเค็มมันไปกินเกลือมันก็เค็มโลด ของธรรมชาติมันมีประจำอย่างนั้นรสชาติของมันเป็นมาแต่ไรแต่ไรมาก บ่อยากบาปแต่ไปสร้างบาปมันก็เป็นบาปโลด แม้บ่อยากได้บุญไปเฮ็ดบุญมันก็ได้บุญโลด ไอ้เรื่องมันนี่มันเป็นของประจำนี่มันเป็นของตายตัวเป็นของธรรมดาแต่ที่นี่ บ่มีการพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงไปยุคใดเข้าใดยุ่งสั้นตลอดกับตลอดกัน ฉะนั้นเฮาจะว่าสิเฮ็ดไปรูปใดวิธีใด มีแต่สิมาพิจารณาตัวเองว่าเฮาสิตั้งตัวอยู่ในขั้นใดในฐานะที่เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ในชาติหนึ่งร่วมโลกกับเขาเนี่ยได้พบพระพุทธศาสนาแล้วจะเอาแค่ใดขนาดใด นาที่ตัดสินใจเจ้าของได้แล้วเด้ ที่อยู่ขั้นใดแค่ใดก็ว่ากันแล้วถ้าเต็มที่แล้วในการประพฤติปฏิบัติ จะไปค่อยเมื่อนั้นค่อยเมื่อนี้รอเมื่อนั้นเมื่อนี้พัดวันประกันพรุ่งนี้ก็แล้วเราแค่ไป อายุหมดวันเวลาหมดไปอายุก็หมดไปน้ำหมดไปน้ำผลสุดท้ายก็ไปท่าน มารู้จะไปแค่ไหน บ่ยักเรื่อง โดยมากก็ไปแบบมืดตะกึดที่เขาท่องแบบตาบ่เห็นหุ่งแล้ว ตายแล้วยังจะไปเกิดไปยังบ่จัก เอาจะสิไปเป็นยังก็แบบ จะไปเป็นเปรตเป็นผีก็บ่จัก ความจริงเพิ่นอยากให้ฮู้เห็นในชาติปัจจุบันนี้ บรรดานักปฏิบัติอย่างครูบาอาจารย์เพิ่นเห็นในชาติปัจจุบันนี่แหละ ไม่ว่าตายแล้วยังสิเห็นนี่ สิไปอยู่ไสมุมไหนแค่ไหนฮู้จักหมด ฐานะความเป็นอยู่ของเฮาของคิดเฮาไปอยู่ขั้นใดแค่ไหนเพิ่นฮู้จักเรื่องของคนในผู้ปฏิบัติ ทั้งรู้แล้วก็ทั้งเห็นไปพร้อม ตลอดจนเว้ากับเทวดาเว้ากับแม่งก็ได้ อย่างเพิ่นหลวงปู่ใหญ่เพิ่นยังเคยเว้าให้ฟังหลายเทื่อ เทศน์เทวดาเป็นแบบนั้นแบบนี้เทวดามาเทศตอนนั้นตอนนี้เพิ่นเว้า อันมื้อนี้เพิ่นเห็นเนี่ยมันแม่นเพิ่นเว้าเพื่ออวดเพื่ออ้างเอง กันเห็นมาเว้าเตให้จังได๋ แต่แล้วเฮาบ่เห็นกับเชื่อแน่บ่เชื่อแน่แบ่งซั่นแหละ เรื่องของบาปของบุญนี่ก็คือกัน ตาเขาที่เชื่อมั่นในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อีกแล้วโอ้ยมันก็เฮ็ดได้ เพราะมันของเหลือวิสัยไม่ได้ผิดกฎหมายบ้านเมืองคนยังส่งเสริมสัญญาณ เนี่ยฝนมันกำลังสิตกบอกให้ อันแนะนำหลักการทั่วๆไปเพื่อให้พวกเขาได้นำไปค้นไปคิดไปพิจารณาเบิ่ง ว่าเขาสิตั้งหน้าตั้งตาทำรูปใดวิธีใดในฐานะที่เขาเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ในชาติหนึ่ง เราทำหมดในระยะที่ร่างกายแข็งแรงตาที่ใสยืน แต่หากว่า หมดเวลาแล้วเฮ็ดบ่ได้นี่บัด ได้ทอที่ทำมาแล้วหั่นน่ะยังได้มาเท่าไรก็บ่จัก อันนี้เป็นของน่าคิดยิ่ง แต่ว่าเรื่องข้างนอกเขาก็บ่ถิ่มเราก็หาก็ไม่ยุ่งแต่เรื่อง ของที่มาปนปือร่างกายก่อนนี่ ในวิชาอาชีพต่างๆว่าจะได้มาในทางสุจริตจะให้มันเป็นบาปเป็นกรรมเท่านั้น เพราะว่ามีร่างกายก็อาศัยร่างกายเขาอยู่จิตใจก็มาอาศัยเรื่องร่างก่อนนี่อยู่ชั่วระยะหนึ่ง ที่พ่อเห็นเห็นอย่างใดทำอย่างใดก็ว่าลงไปแต่อย่าให้เสียทางนั้น ทางคุณงามความดีบ่จะไปโลกข้างหน้า มันจะได้ก็สิบ่อยู่ดนมาเลยเราก็ได้ก็ไปกันมาทุกคนนั่นแหละ ให้คิดว่าสั่นของที่ไปข้างหน้ามีอะไรแน่ หรือที่ค่อยสักแก่สักเฒ่าสักคนจะสิมาเห็นมันบ่รอเวลาในนุ่มก็ไปคือกัน น้อยก็ไปแล้วคนก็ตายมันจะได้ท้องก็มีนี่ว่าจะสิเฒ่าสิแก่นี่ เรื่องผู้เฒ่าก็อยู่นื่นก็ผู้นุ่มก็ไหลอยู่เลย ฉะนั้นอยากให้มาศึกษาข้อวัตรปฏิบัติ ในการที่จะยกระดับฐานะของจิตให้สูงขึ้น อันนี้อยากให้สนใจหลายในชีวิตของชาวพุทธ เนี่ยชาวพุทธเขาเห็นไปหลายรูปแบบนี่จังอะไรตอนนี้เนี่ยแล่นรุ่นไล่กันอยู่ เชื่อกับว่าเชื่อคัก มันไปเชื่อแต่แนวที่ใดที่ดีทางนอกขนาดหลาย ไปยังว่าเด็กน้อยบอกเลขคือเขานั้นสมิแลนรุ่นน้ำกันจนแลนเป็นบ้าไปที่ใดใด แนวสันมันไปยัง ว่าส่วนที่ทำใหม่มาปฏิบัติไปถอยหน้าถอยหลังเดียวข้านั่นเดียวข้านี่หาทางออกอยู่ตลอด แต่แสดงว่าบ่สนใจดิก็ได้ ผู้ใดก็คงจักกันอยู่ นี่กันว่าผู้นั้น ลูกผู้ใดเกิดกันมาเป็นผู้มีบุญอยู่มุมนั้นมุมนี้ว่าจะโอ้ยแห่กันไปว่าจะเมื่อหน่อย ทางเสียก็แห่ไปถาดพนมมาพญานาคมาเฮ็ดแนวนั้นแนวนี้ ยิ่งสั้นนั่นน่ะชาวพุทธนั่นก็เชื่อซ้ำนั่นนี่บ่เชื่อหลักเหตุผล เชื่อตั้งแต่ข่าวลือผู้คนตื่นข่าวยุ่งเหยิงกันอยู่เข้าไปนั่น เพราะว่าบ่มีธรรมะเป็นเครื่องสังเกตบ่มีธรรมะเป็นเครื่องอยู่ของใจ ใจก็ลองอยู่เพราะมัน จอกอยู่ในน้ำ ว่าจะลมพัดไปใช้ก็ไปก็ นั่นก็แสดงว่าบ่มีหลักคิดหลักใจในด้านธรรมะ นี่ละแนะนำมาย่อๆเพราะเป็นแนวทาง ขอให้ทุกท่านจงไปพิจารณาเอาแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติฝึกหัดเราต่อจากนั้นไปจะรับความสุขความเจริญละกัน